อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ ภารกิจกู้ฮิตาชิ ZX หนึ่งร้อยยี่สิบขีดหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ โอ้ใครมาอีกนั่นนะ เอาลำกรีนครับ พับกางเกงแล้ว เฮ้ย โอ้ อันนี้ครับ ฮิตาชิ ยู ห้าสิบห้า ครับ มาช่วยแม่แล้ว เดินไปตรงนี้เลย โอ้โห ไปไปไม่มีไม่มีอะไรรอเลย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า มันจะรอดไหม มันจะรอดไหม ไม่รอไม้ไปเลยไหม อู้ผมเสียวดิ เสียมันจมดิ อู้ โอ้เราจะเดินไปตรงนี้แหละ ลุยน้ำเลยครับ เกาะติดสถานการณ์ดูครับ ลุยน้ำไปเลยครับนี่ โอ้ น่าจะขึ้นครับ วันนี้ขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าแมคโครเล็กมาช่วยแล้ว ยังไงก็ขึ้น ไปแล้ว อึ๊บ อ่ะ ขึ้นฝั่งแล้วผม นี่ โอ้ไม้กิ๊กเลยไหม ไม้กิ๊กเลย นี่ ขุดออกลายเด้อ ระวังจมเด้อ งานนี้มุนรุยปุ้ยครับ ที่นาตรงนี้ เอา เคลียร์ทางก่อน ตัดคะนาออกก่อนครับ นี่ น้ำหนักน่าจะอยู่ที่ประมาณห้าตันครับตัวนี้ โอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สบายเลยครับ สบายสบาย อู้อู้ น่วมเลยไหม อู้ ไม่เอาไม่เอา น่าจะเอาไอ้ ต้นมะพร้าวมารองก่อนไหม นี่ไม่กิ๊กเลยเว้ย ซาซิสห้าสิบห้ายูครับ เฮ้ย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  เฮ้ย ขุดไปคืนขุดไปขุดมานี่ มันจะน่วมได้นี่ ติดต้นมาติดต้นไม้แล้วนี่ นี่เดินไปเดินมาเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนี่
ป๋าป๋า
บอกให้เอาต้นมะพร้าวมา
เอาไม้รองก่อนเนาะ หันไปเบิ้งว่าหันไปเบิ้ง นี่อันตรายนะนี่ ต้องเอาไม้รองก่อนนะผมว่า
ยืนบนไม้นี่กว่า ปลอดภัยกว่า
ลงเลย
ที่สุด
ได้วะป๋า ได้เยอะดิเอาได้อยู่
คือว่าเอาต้นมะพร้าวมายื่น
เอาไม้นะไม้นั้นนะ
ไม่เอาไม้มาวางก่อนยืนบนไม้นี่
นี่มันลงเลยนะนี่
เราก็แค่ได้รับชมนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่รถเราครับ ได้แค่บอก ได้แค่ชมเนาะทุกท่านเนาะ เฮ้ย เฮ็ดจังไหนนี่เฮ็ดจังไหนนี่เอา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  กดจังซี่นะ โอ้ นี่เข้าไปไกลดิมันนี่ ตอนขุดนะมันยืนไปมันก็กระเพื่อมมันก็จมดิ
ลูกก็จะงงแล้วครับทีนี้
นี่ไม้ใช่ไหมนี่ไหมต้นมะพร้าวอยู่นู่นตั้งเยอะแยะ โอ้ยผมเงือดหลาย ผมเงือดหลายต้นมะพร้าวเยอะแยะไหมมาใส่ไป กลัวมัน กลัวขุดขุดไปมันจะน่วมไหม อืม นั่นแล้ว ยืนนานไม่ได้เด้
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ช่างเหี่ยว
เอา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 โดนตะตุงแกล้งคืออะไรเอา เออ เอา เอาเอา เรียบร้อย ตะตุงตะตุงโดนแน่งานนี้ ตะตุงถ่ายคลิปไม่สนุกแน่ ตะตุง
เรียบร้อยครับโดนดูด
เอา รองเท้าถุงเท้าเปียกหมดเลยเออไอ้นี่ จุดแมนลง
เออ
จุดน้องคอยีนนี่ไง นี่ ใส่แล้ว <laughs>
หมดแล้วครับ
ผมไม่อยู่ใกล้นะ
ใกล้ไม่ได้แล้ว
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> เอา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 คืนแล้ว เอาเจ้าเอวเอาคืนแล้ว เอาวนวนด้วยปุ้ยเออเอาเออเอา เรียบร้อยเรียบร้อย โดนว่าแล้วอย่าหาเรื่อง เราไม่ได้มาดูกู้รถแล้วตอนนี้ เรามาดูตุตุงโดนเล่นงานแล้วครับ
โทรศัพท์รู้แล้ว
โดนเล่นงานแล้ว
คุณทับผมทำไมอ่ะ
อ่า โอ้
เป็นหมดเลย
เสียเลิฟสวัสดีครับ โอ้เสียเลิฟเพิ่งมา
เดี๋ยวเริ่มมาครับ
เอาแล้วครับงานเข้าครับใครโทรมาเนาะ โหลสวัสดีครับ อ๋ออยู่ ตรงไหนรถนิตชิจมครับ หลักไฟไหน อ้าวไปทำอะไรอยู่นู่นน่ะ ไปทำอะไรอยู่นู่น ดูรถใคร นี่ ห่วย ลูกค้ามาจากไหนอ่ะ ลูกค้ามาจากไหน ไอ้คันมาช่วยนี่จะจมเหมือนกันนี่นี่ มันไม่มีที่ยืนเลยอ่ะ มันน่วมหมดเลย ขนาดคนเดินยังจมเนาะ ดูยายมา นี่มุดเลยนะมุดนะมุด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 นั่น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  นั่นนั่นนั่น ไม่รอดแล้วนี่ มุดแล้วนั่นน่ะ
นี่เรียกว่า
ไม่ต้นมะพร้าวมีเยอะไหมเขาไม่เอามาลองไหม
เอาต้นมะพร้าวมาเหยียบดีกว่า
เออเห็นไหม
ต้นมะพร้าวเยอะเลยอ่ะ เขาไม่ยอมเอามาเหยียบอ่ะ
เอาต้นมะพร้าวมาเหยียบดีกว่าไม่งั้นไม่อยู่หรอก
โอ้ตายตาย
ทำงานไม่ได้หรอกเอาต้น
นี่จะมุดหน้าเลยนี่
มาสองต้น
รีบมารีบมา มันจะมุดแล้วนี่ มาเลยมาเลย เอาไงดีทีนี้ บอกแล้วให้เอาต้นมะพร้าวมายืนไม่เชื่อ เฮ้ยเนาะ ตายตาย มันจะไม่ขึ้นนะดิ แล้วนี่ ดูเอายังไง ต้องเปิดหน้าก็เอามาเปิดหน้าไง วินไม่เปิดหน้ามันจะขึ้นนี่มันดูดนั่นนี่ เอาเอาเอา ติดติดสตาร์ทติดอยู่ถอดสายคันเร่งออกแล้ว อืม มัน อะไรนะ ถอดถอดถอด นี่ โอ้ ดูเขาเอาไม้มา
นี่นี่นี่
ได้ เอาอยู่บ้านก็ได้
ทีเดียวได้สองที่
เออเอา ไม่รู้แล้วเนาะ อืม <laughs> โอ้ย ต้นมะพร้าวอย่างใหญ่ไหมเอาดูเอาท่อนไม้มาเล็กๆมารองไหม ตายเลย โอ้ต้นมะพร้าวเยอะแยะไหม ตายตายตาย เออ อืมเนาะ ต้นมะพร้าวก็มีไหม เออเอาโอเค ครับครับ
ถ้าเราอยู่ข้างหลังได้อะถ้ามีไม้มะพร้าวอะ
ไม่ทำไมไม่เอาต้นมะพร้าวมายืนนะ เยอะแยะเลยอยู่นู่นอ่ะ
ไม่มีใครแบกนี่
เนี่ยเด้เอาวินไปวินมาไหม เอาวินไปวินมาได้ไหม
ไม่ได้มันหันหัวมาทางนี้แล้ว
บอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วให้หิ้วต้นมะพร้าวมาเลย ลงตรงนู่นแล้วก็ เอามาต้นมะพร้าวลองสองท่อน อ่าแล้วก็หมุนไปเอามาอีกสองท่อนไว้ข้างหน้าแล้วก็เดินมาแล้วก็หมุนเอาอีกสองท่อนไว้ข้างหน้าแล้วก็เดินมา โอ้ยต้นไม้แค่นี้ไหม มันก็ยุบตัวนี่ มันช่วยอะไรได้ไม่เยอะหรอกครับต้นแค่เนี้ย โอ้เนาะ
ตัวนี้ก็จะติดแล้วครับนี่ ช่วงเอาของมารองไว้ครับ มาช่วยนี่ก็ โอ้
เราก็ได้แต่ดูเนาะ
ครับตอนนี้ หันซ้ายหันขวาก็ติดครับ
ทางเดียวต้องเอาต้นมะพร้าวมายืนเลย จบเลยจะได้ขึ้นเร็วๆนี่ ทำยังไงได้ ติดแท้แหละติดแท้แหละ น่วมหมดแล้วนี่ตรงนี้นะ โอ้ยต้น ท่อนไม้สั้นแค่นี้แหมมันจะอยู่ได้จังได
นี่น่าจะติดตัว
นี่
สวัสดีครับ
ดูน่วมหมดแล้วดูอะ ยืนไม่ได้เลยไหม
ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ถ้าความคิดผมน่ะ ผมว่าเดินไปเอาต้นมะพร้าวมาคืนดีกว่า มันยืนไม่อยู่แล้ว
ตรงนั้นเลยขุด ขุดขุดดูเลย
เฮ้ยไม่ได้มันยุบคือเก่าอ่ะนะ
ถ้ามันเดินมานี่มันเดินมาไม่ได้มันยุบแล้วนี่
ความคิดผมอ่ะเดินกลับไปคืนเลยไปทางนู่นไปเอาต้นมะพร้าวมาเลย ใส่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ขึ้นแน่นอนวันนี้
ไม่
เอ๊ะจังไรดีเนาะนี่คนขับนี่เก่งวะนี่
ถ้าตรงนี้ไม่ติดนี่มาตรงนี้ได้นะพี่เนาะ
อืม
เนี่ยให้มันได้ขุดตรงนี้
มันน่วมหมดแล้ว
ข้างนี้มันสวิงได้นี่ขึ้นได้เลยนะนี่
ฮะ เอาเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ
ใช่ครับ ยังขึ้นเลยครับ
สวัสดีครับ